สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ BKK Retrospective Podcast
คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมถามคุณว่าใจกลางเมืองกรุงเทพคือตรงไหน คุณจะตอบว่าอะไรครับ บางคนอาจจะนึกถึงหน้าสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ที่วัยรุ่นและนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน บางคนอาจจะนึกถึงย่านสีลมที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าของธนาคาร และบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศ หรือถ้าเป็นคนรุ่นใหญ่อาจจะชี้นิ้วไปที่สนามหลวงและเกาะรัตนโกสินทร์ ความน่าสนใจคือคำว่าใจกลางกรุงเทพเนี่ยมันสามารถตีความได้หลายแบบ แล้วแต่ว่าเราจะนิยามจากอะไรเป็นหลักครับ ในพอดแคสต์ EP นี้เราจะพาทุกคนเดินทางย้อนอดีต ไปหาตั้งแต่จุดกำเนิดของกรุงเทพมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อหาคำตอบว่าใจกลางที่แท้จริงของกรุงเทพคือที่ไหนกันแน่ครับ
หากเราจะพูดถึงคำว่าใจกลางเมืองแบบ original เลย อิงตามบริบทประวัติศาสตร์ เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นแรกสุดของการก่อร่างสร้างเมืองแห่งนี้ครับ เมื่อปีพศ 2325 ช่วงเวลาของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่ ในเชิงความเชื่อโบราณ หัวใจของเมืองหลวงคือศาลหลักเมืองครับ รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้ทำพิธียกเสาหลักเมืองขึ้นณชัยภูมิใจกลางพระนครใหม่ที่ชื่อว่า กรุงรัตนโกสินทร์ พื้นที่บริเวณนี้คือเขตพระนคร ซึ่งในยุคต้นนั้นถูกล้อมรอบด้วยคูคลองจนมีลักษณะเป็นเกาะ เราจึงเรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์ครับ ในยุคนั้นพื้นที่ใจกลางเมืองจะประกอบไปด้วย 2 จุดที่ทำงานคู่กันครับ จุดแรกคือ พระบรมมหาราชวัง เป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจการปกครองและทางจิตวิญญาณสูงสุด จุดที่ 2 ย่านวัดสุทัศน์และเสาชิงช้า นี่คือศูนย์กลางของสามัญชนครับ เป็นจุดรวมศาสนสถานของทั้งพุทธ พราหมณ์ และจีน รวมถึงเป็นย่านการค้าดั้งเดิม ที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือนิยามของใจกลางเมืองในบริบทเชิงประวัติศาสตร์ครับ ทีนี้เรามาลองดูในบริบทเชิงภูมิศาสตร์บ้าง สมมุติว่าคุณขับรถมาจากต่างจังหวัด แล้วเห็นป้ายบอกว่าอีก0 กิโลเมตรถึงกรุงเทพ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเขาเริ่มนับจากจุดไหน คนส่วนใหญ่อาจจะทายว่านับจากจุดศาลหลักเมือง แต่ความจริงคือเขานับจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบนถนนราชดำเนินกลางครับ ที่นี่คือหลักกิโลเมตรที่0ของทางหลวงสายหลักหมายเลข 1 3 และ 4 ดังนั้นถ้าเราพูดในเชิงภูมิศาสตร์และการวัดระยะทางทางหลวง ใจกลางของกรุงเทพก็คือวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่เองครับ ทีนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่ากรุงเทพของเรามีอายุมา 200 กว่าปีแล้ว มีการขยายเขตเมืองจากเกาะรัตนโกสินทร์ไปสู่พื้นที่กว้างใหญ่ทุกทิศทาง โดยจะขยายไปทางฝั่งตะวันออกมากเป็นพิเศษ เนื่องจากไม่มีแม่น้ำสายใหญ่มากั้น หลังจากนั้นมาคำว่าใจกลางเมืองก็เลยไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในเขตเมืองเก่าอีกต่อไปครับ ยิ่งเมื่อเศรษฐกิจของประเทศเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว นิยามของคำว่าใจกลางเมืองของชาวกรุงเทพสมัยใหม่ จึงเริ่มเปลี่ยนจากพื้นที่ศูนย์กลางการปกครอง ไปเป็นพื้นที่ศูนย์กลางของการทำธุรกิจและการค้าครับ คำศัพท์ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ในยุคหลัง คือคำว่า CBD หรือ Central Business District CBD คืออะไร ถ้าสรุปแบบภาษาชาวบ้านมันคือพื้นที่ไข่แดงครับ เป็นย่านที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจสูงที่สุด มีตึกสำนักงานใหญ่ สถานทูต ห้างสรรพสินค้าหรู และที่สำคัญคือต้องมีระบบขนส่งที่สมบูรณ์แบบ กรุงเทพมี CBD ดั้งเดิมที่แข็งแรงมากอยู่ 3 ย่านหลักครับ 1. สีลมสาทร นี่คือ Wall Street ของไทยครับ เป็นศูนย์กลางทางการเงิน ที่รวมธนาคารและบริษัทข้ามชาติไว้มหาศาล เป็นย่านธุรกิจแท้ ๆ ที่ถูกขยับขยายมาจากย่านธุรกิจเขตเมืองเก่าแถวเจริญกรุงครับ 2. เพลินจิต ชิดลม วิทยุ ย่านนี้คือแหล่งพาณิชยกรรมของชนชั้นสูง มีความหรูหราขั้นสุด เป็นแหล่งรวมสถานทูต และห้างระดับไฮเอนด์ของประเทศครับ 3. อโศก สุขุมวิท จุดเชื่อมต่อของ BTS และ MRT ที่มีความโดดเด่นในด้าน Mixed Use ที่เป็นทั้งแหล่งออฟฟิศ โรงแรม ที่พักเกรด A และศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวต่างชาติครับ
แต่ถ้าพูดถึงใจกลางเมืองสำหรับชาวบ้านทั่วไป ทุกเพศทุกวัย จะมีอยู่จุดหนึ่งในกรุงเทพที่ฉายภาพของความเป็นใจกลางเมืองได้ดีที่สุดแล้ว เพราะเป็นทั้งศูนย์กลางการคมนาคม และศูนย์กลางการพาณิชยกรรมที่คึกคักที่สุดในประเทศ นั่นคือย่านสยามและราชประสงค์ครับ ที่นี่คือพื้นที่ไข่แดงตัวจริงเสียงจริงของกรุงเทพมหานคร ย่านสยามและราชประสงค์ไม่ได้เป็นแค่แหล่งรวมห้างใหญ่นะครับ แต่มันคือย่านการค้าใจกลางเมืองที่กลายเป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ระดับโลก เวลาที่กรุงเทพจะจัดงานกิจกรรมสำคัญอย่างเขาดาวปีใหม่ ก็ต้องมาจัดงานใหญ่สุดที่นี่ แม้กระทั่งเวลามีการชุมนุมประท้วงทางการเมือง พื้นที่นี้ก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการแสดงพลังครับ นอกจากเรื่องความเป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมที่สำคัญสุดๆสำหรับชาวกรุงเทพ นั่นก็สถานี BTS สยามครับ ซึ่งเป็นสถานีกลางเพียงแห่งเดียวที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวทั้งสองสายทำให้ที่นี่เป็นจุดที่มีคนพลุกพล่านมากที่สุดจุดหนึ่งในกรุงเทพเลยครับ
และในตอนนี้พื้นที่กรุงเทพชั้นไหนที่กำลังถูกจับตามองที่สุด คือบริเวณถนนพระราม 4 ที่ตัดกับถนนสีลมและสาทรครับ เพราะหลายคนมองว่าในอนาคตพื้นที่แห่งนี้อาจจะมีโอกาสแย่งชิงความเป็นจุดศูนย์กลางของเมือง มาจากฝั่งสยามและราชประสงค์ได้ครับ จากเดิมที่เป็นย่านการค้าเก่าแก่ ปัจจุบันถนนพระราม 4 กำลังจะถูกเปลี่ยนโฉมด้วยโครงการ Mixed Use มูลค่ามหาศาลตลอดทั้งสาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการ One Bangkok หรือดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่กำลังเป็นแลนด์มาร์คยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว การเกิดขึ้นของโครงการยักษ์ใหญ่บนถนนพระราม 4 นี้กำลังจะดึงจุดศูนย์กลางให้กลับมาอยู่รอยต่อของปทุมวันและสาทรอีกครั้ง ในรูปแบบที่ทันสมัยกว่าเดิมครับ มาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังคงเห็นแล้วว่าคำตอบของคำถามที่ว่า ใจกลางเมืองกรุงเทพคือตรงไหน มันไม่มีคำตอบเดียวครับ ถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์และรากเหง้า ใจกลางคือศาลหลักเมืองและเกาะรัตนโกสินทร์ถ้าเราพูดถึงการเดินทางทางบก ใจกลางคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หรืออนุสาวรีย์ชัย ถ้าเราพูดถึงการเงินและธุรกิจ ใจกลางคือสีลมและสาทร ถ้าเราพูดถึงไลฟ์สไตล์และการพบปะของผู้คนทั่วไป ใจกลางคือสยามสแควร์ กรุงเทพคือมหานครที่หัวใจเต้นอยู่หลายจุด และมันกำลังขยายออกไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางของรถไฟฟ้าที่เชื่อมโยงเราเข้าหากัน เมืองนี้ไม่ได้โตแบบกระจุกตัวอยู่ที่เดิม แต่กำลังโตเป็นมหานครกระทัดรัด ที่มีศูนย์กลางย่อยๆ กระจายไปทั่ว สุดท้ายแล้ว ใจกลางเมืองของคุณผู้ฟังคือที่ไหนครับ อาจจะเป็นคอนโดใกล้ที่ทำงานในย่านสุขุมวิท ร้านกาแฟประจำที่สยามสแควร์ หรือบ้านเก่าริมคลองในเขตพระนคร เพราะในที่สุดแล้ว เมืองจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมีผู้คนอย่างเราเข้าไปใช้ชีวิต และจุดที่ชีวิตคุณขับเคลื่อนไปได้ดีที่สุด นั่นแหละครับ คือใจกลางเมืองที่แท้จริงของคุณ ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังพอดแคสต์ในตอนนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพกรุงเทพในมิติที่กว้างขึ้น แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ